พี่น้องเดินหน้าไปสถานทูตเยอรมันครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมอาร์มชัชวาลครับใน Exclusive Thai News นะครับวันนี้พาไป Exclusive สถานการณ์การชุมนุมที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับม็อบ 14 พฤศจิกายนนะครับคอนเซปต์ก็คือมีการประกาศนะครับว่าไม่เอาระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับเมื่อวานต้องบอกว่ามันมีความรุนแรงเกิดขึ้นด้วยนะครับขณะที่ม็อบเนี่ยมีการเคลื่อนขบวนกันนะครับบริเวณถนนอังรีดูนังนะครับปรากฏว่ามันมีความวุ่นวายเกิดขึ้นและมีผู้ชุมนุมเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับกรณีการชุมนุมใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับมีหลายกลุ่มด้วยกันที่ร่วมจัดการชุมนุมครั้งนี้ขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมกลุ่มทะลุฟ้าครับกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตย DRG กลุ่มเหล่าทัพราษฎรนะครับศาลายาเพื่อประชาธิปไตย Supporter Thailand We Volunteer และก็คณะรณรงค์เพื่อรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนหรือว่าครช.นะครับรวมตัวกันทำกิจกรรมตามที่มีการเสนอข่าวไปเบื้องต้นเมื่อวานนี้แล้วนะครับ ขณะที่วันนี้เนี่ยทางผมและไทยนิวออนไลน์เนี่ยจะพาไปสรุปภาพรวมของม็อบ 14 พฤศจิกายนครับที่มีการประกาศนะครับว่าไม่เอาระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เด็ดขาดนี่นะครับซึ่งบรรยากาศเมื่อวานนี้เนี่ยหลังจากมีการประกาศนัดรวมตัวกันบริเวณแยกปทุมวันบริเวณหน้าหอศิลป์นะครับซึ่งมีการย้ายการชุมนุมมาจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับหลังจากตำรวจเนี่ยมีการปิดกั้นทุกเส้นทางเข้าออกครับกรณีมีการนัดชุมนุมใหญ่บริเวณนั้นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพื่อปกป้องระบอบประชาธิปไตยนะครับในเวลา 15 นาฬิกาของเมื่อวาน ปรากฏว่าเพื่อจะมีการเคลื่อนตัวไปสนามหลวงตามแผนเดิมครับที่ส่วนมากเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของศาลนะครับ นำโดยกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และหลายๆกลุ่มเนี่ยครับซึ่งเวลาต่อมาจึงได้มีการประกาศย้ายไปรวมตัวกันที่บริเวณแยกปทุมวันนะครับ เวลา 15 นาฬิกาครับทางผู้กำกับการสน.ปทุมวันเนี่ยมีการเข้าเจรจากับตัวแทนผู้ชุมนุมครับเพื่อจะขอปิดการจราจรบริเวณแยกปทุมวันโดยตำรวจเนี่ยขอความร่วมมือให้ปิดการจราจรหน้าหอศิลป์ไปก่อน1ช่องทางครับเพื่อระบายรถที่ติดขัดบริเวณแยกปทุมวันครับแต่หากในช่วงค่ำเนี่ยมีจำนวนคนมากขึ้นก็จะทยอยเปิดเพิ่มให้ทีละ1ช่องทางด้วยกันโดยระหว่างการเจรจาเนี่ยมีมวลชนบางส่วนไม่พอใจครับที่เห็นตำรวจเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ จึงมีการตะโกนด่าทอครับและชุลมุนเล็กน้อยครับซึ่งก็บางคนก็ชู3นิ้วนะครับพร้อมกับตะโกนขับไล่ให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยออกไป มีการต้อนเจ้าหน้าที่เนี่ยเดินทางกลับออกไปบริเวณหน้าห้าง MBK 16 นาฬิกาต่อมาครับกลุ่มมวลชนเนี่ยได้นำศาลพระภูมิไม้ครับแล้วก็หุ่นตุ๊กตาที่ติดรูปภาพใบหน้าบุคคลที่อยู่ในคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับมาจุดไฟเผากันเพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในการไม่เห็นด้วยนะครับจากนั้นทางแกนนำเนี่ยได้ประกาศตั้งขบวนครับเพื่อมุ่งหน้าไปยังสถานทูตเยอรมัน โดยทางเจ้าที่เนี่ยตำรวจเนี่ยยอมเปิดทางให้กลุ่มมวลชนเคลื่อนขบวนผ่านแยกเฉลิมเผ่าไปนะครับเลี้ยวขวาเข้าเส้นถนนอังรีดูนังครับเพื่อมุ่งหน้าต่อไปยังสถานทูตเยอรมันโดยไม่มีการปะทะหรือเหตุความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับ ต่อมาเวลาประมาณ 17:18 น.นะครับขณะที่มีการเคลื่อนขบวนผ่านมายังบริเวณด้านหน้าสถาบันนิติเวช ของโรงพยาบาลตำรวจเกิดเสียงดังคล้ายระเบิดขึ้นครับบริเวณหัวขบวนเนี่ยครับโดยไม่ทราบนะครับว่าเป็นการกระทำของฝ่ายใด ก่อนตำรวจควบคุมฝูงชนเนี่ยจะยิงกระสุนยางเข้าใส่กลุ่มมวลชนครับหลังสิ้นเสียงพบมีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายด้วยกันมีบาดแผลครับถูกยิงด้วยกระสุนไม่ทราบชนิดบริเวณหน้าท้องเจ้าหน้าที่เนี่ยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬาเพื่อให้แพทย์เนี่ยทำการตรวจรักษานะครับ เวลาประมาณ 18:10 น.ต่อมาครับด้านหน้าสถานทูตเยอรมันมีตำรวจในเครื่องแบบกว่า30นายยืนตรึงกำลังอยู่บริเวณนั้นขณะที่เวลาใกล้เคียงกันหัวขบวนม็อบเนี่ยถึงแยกวิทยุก่อนจะเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสาทรใต้ ระหว่างนี้เนี่ยมีการเปิดบทเพลงของสามัญชนนะครับผู้ชุมนุมเนี่ยก็ปรบมือกันไปแสดงความดีใจก่อนจะเดินเท้ามาถึงบริเวณหน้าสถานทูตเยอรมันครับ พอถึงปุ๊บเนี่ยมีการนำแผ่นป้ายไวนิลมาแถลงการมาวางกลางหน้าสถานทูตเลยนะครับ ประมาณ 18:44 น.ต่อมาครับมีรายงานว่ามีเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้นบริเวณสะพานไทยเบลเยียม และมีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย 19:30 น.ครับแกนนำมีการประกาศยุติการชุมนุมครับพร้อมระบุว่ามีผู้ชุมนุมเนี่ยได้รับบาดเจ็บ3ราย 19:45 น.ต่อมาครับมีรถตู้ตำรวจขับผ่านมายังบริเวณแยกวิทยุครับทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยไม่พอใจครับขว้างปาสิ่งของและประทัดเข้าใส่รถตำรวจที่เร่งความเร็วออกจากบริเวณดังกล่าวมุ่งไปทางถนนสาทรนะครับ จากนั้นเนี่ยปรากฏว่ามีเสียงประทัดดังขึ้นอีกประมาณ 3-4 ครั้งให้หลังครับรวมถึงมีการจุดพลุไฟส่งท้ายก่อนที่กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยจะแยกย้ายกันออกไปจากบริเวณดังกล่าวครับ ซึ่งในวันเดียวกันนี้นะครับทางด้านนายรังสิมันต์โรมสสของพรรคก้าวไกลนะครับมีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Twitter ส่วนตัวระบุว่าตนเองเนี่ยได้มีโอกาสเดินทางไปติดตามอาการของผู้ชุมนุมที่ถูกยิงเมื่อเย็นที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เบื้องต้นยืนยันว่ามีผู้บาดเจ็บ3รายด้วยกันนะครับอีก2คนเนี่ยอยู่ในห้องฉุกเฉินคนที่ถูกยิงที่หน้าอกอายุ18ปีกำลังผ่าตัดอยู่ส่วนอีกคนเนี่ยไม่เป็นอะไรมากมีความคืบหน้าจะแจ้งให้ทราบครับ โดยสสก้าวไกลก็ระบุทิ้งท้ายนะครับว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ภาพรวมการชุมนุมที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับม็อบ14พฤศจิกายนครับไม่เอาระบอบสมบูรณาสิทธิราชย์ครับผมและไทยนิวออนไลน์สรุปมาให้ฟังประมาณนี้นะครับไทยนิว Exclusive ครับเจาะลึกทุกกระแสร้อนของสังคมครับ